ก็สวัสดี นะครับผมพบกับผมช่อง PrawiȚ นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ
เย้
เออ
<laughs> ไปตัดไม้ก่อน
อันนี้เล่นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับผม ตอนนี้
ใช่แล้ว ขอไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ
เริ่มแมปใหม่ โอเคครับ ไปตัดแยกกันตัดไม้ก่อนนะครับผม
ใช่ครับ ผมชื่อว่าบิ๊กครับ แล้วนี่พี่ชายผมกุ้ง
ครับผม
แล้วเราเล่นตัวละครลุงหนวดกัน
วันนี้เรามาในทีมแก๊งหนวดนะครับ
ครับ ลูกเก็บไปได้5ต้นไม้น่ะ
เจ้าหนวดน้อยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เล่นเกม Minecraft มานานแล้ว บางทีก็ลืมๆบ้าง
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมา สร้างบ้านขุดเหมืองกัน เราต้องหาหม่องดีๆกันนะครับ คุณบิ๊ก
โอเค
คุณบิ๊กครับ ขอสอบถามเลยนะครับ
อะไร ชื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ไอ้แก๊งหนวด <laughs> ไอ้ชื่อสตีฟกันใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะ
สตีฟ
สตีฟโ
ยังไม่ได้เป็นไปเหอะ ตรงนี้มีม้าด้วยนะ
อ้ไปกู้เห็ดยักษ์
โอ้โอ้ มันพาวิ่งอะโอ้
เดี๋ยวเรากูเห็ดยักษ์หน่อย เดี๋ยวกูอยากไปขี่เหอะเดี๋ยวไล่ทะเลาะพนักงานละ
ไปเลยครับ
ช่างบ้านตรงไหนดีที่มันแบบว่าใกล้ๆที่เกิดอะ
เราต้องหามองนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ไม่ละครับ ตรงนี้มันว่าง
ไหน โอเคสร้างบ้านใต้ดินเพราะว่าสร้างบ้านใต้ดินมันปลอดภัยกว่า
ครับผม
บ้าน
คุณบิ๊กครับตรงนั้นวิวดีมากครับผม
แต่ว่าเราต้องอยู่ใกล้ๆที่เกิดนะถ้ามันไกลที่เกิดก็พอตายไปปุ๊บก็มาเกิดที่ไกลก็หาบ้านไม่เจอไง
อ๋อ โอเคครับโอเคครับงั้นเราก็สร้างแถวๆนี้แล้วกัน
เนี่ยหนูขุดหลุมไว้จะได้รู้ว่าที่เกิดของเราอยู่ไหน
โอเค โอเคครับงั้นเราขุดไม้อีกสักหน่อยดีกว่า
นี่นะ โอเคขุดไม้ดีสักหน่อยเดี๋ยวหนู อันนี้ก่อนนะ โต๊ะข้ามมา วางตรงไหนดี
วางตรงที่เกิดเลยครับผม
ที่เกิดนะ
เราจะสร้างบ้านในแถวนั้นเลย
โอเคเรียบร้อยได้มาแล้ว กล่องครับ
นะครับผม
ไปเรื่องกันตัดไม้แล้วก็ ว้าวเห็ดยักษ์เยเท
เราต้องคราฟขวานกันก่อนนะครับ เพื่อจะได้ตัดไม้ได้เร็วขึ้น
เดี๋ยวหนูขอไปทำอันนี้เลย
คุณคราฟขวานยังครับผม ครับด้วยนะครับจะได้ตีเร็วขึ้น
ครับ โอเค ตรงนี้แหละ
ผมปวดคอมากเลยครับผมตัดต้นไม้นี้
ฮะ เหรอ
<laughs> ปวดคอเกิน
ปกคอในชีวิตจริงมากกว่า จะเล่นมุกอะไรของฉันเนี่ย
อ้าว ได้มายังครับ เดี๋ยวผมจะสร้างช่วยกันสร้างบ้านนะครับผม คุณบิ๊กเป็นคนออกแบบนะครับ
ช่างบ้านแนวหมาแหงน
หมาแหงนแล้ว
สมัยก่อนนะสมัยก่อนอะ
อ๋อหมาแหงน โอเคครับผม
ทุกหมาแหงนนะที่หลังบนหลังคามันแหงนขึ้นอะ
อ๋อ
แล้วเป็นบ้านแบบว่ามีขายนี่นะ ขา
มีขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
สรุปเราสร้างบ้าน แบบว่า ขึ้นข้างบนใช่ไหมฮะอ๋อพอแล้วพอแล้วประมาณนั้นพอเอ้ยกำลังดี เราก็เอาบ้านใหญ่ๆหน่อยครับเพราะว่า
เดี๋ยว 1 2 3
นี่ประมาณนี้
ฮะ
พอไหมครับ
โอเค
โอเคครับแล้วเราก็ต่อไปยาวๆแล้วผมเอาไม้
พี่กุ้งนี่
ครับผมอย่างนี้ใช่ไหมครับยังไงครับ ต่อให้ดูหน่อยครับผม อ๋อผมต้องต่ออีกชั้นหนึ่งใช่ไหมฮะ
มันไล่ทางนี้แหละ
เพิงหมาแหงน
มา
เพิง
ตายชื่ออะไรวะ
เพิงหมาแหงนครับเราจะมา นำเสนอตอนสร้างบ้านเพิงหมาแหงน
เดี๋ยวหนูวาง พี่กุ้งลง
ครับผม
พี่กุ้งวาง
โอเคครับ
อย่าลืมทำบันไดด้วยขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
แล้วเราต้องเอาบันไดวางไว้ตรงไหนครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวไปหาไม้ดีกว่าไม้ไม่พอใช่ไหม ต้นไม้จะตัดต้นไม้ให้ดูจะหมดป่าใครดู ครับแล้วผมไม่กลัว
อันนี้ ผมคราฟ ไม้ฮะเพื่อจะต่อ
ถ้าหวังว่าไม่มี creeper พังบ้านก็พอ
ครับผมอันนี้เราลอยขนาดนี้ creeper พังบ้านเราไม่ได้แน่นอน
ไปกูตังบันไดได้ไหม
บันไดนี่
เมื่อกี้ creeper วันนั้น creeper โอ้ยเชี่ย creeper โอ้ยดีนะ
จริงอ่ะ
โอ้ย creeper ไม่ระเบิดหนูเนี่ย
โหอันตรายมากครับแถวนี้เราต้องรีบสร้างบ้านแล้วครับผม
จิบเป็ด ยิบเป็ดเอ้ย creeper คอยดูกูเอาแมวมาพี่กุ้งหนูไปดูช่องหนึ่งมาเขาบอกว่า
ครับ
creeper กลัวแมว เราแค่ไปเอาไข่ของแมวมาจากนั้นก็เอาไปจากนั้นก็เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อไล่ creeper เดี๋ยวทำอะไร
นี่ครับผมทางขึ้นบ้านถูกไหมครับเนี่ย
โอเคเรียบร้อย ถูก
นี่ ชึบ
ขึ้นไป
แจ๋วครับต่อไปข้างบนก็เราจะ
ทุกหมางัน <laughs> ต้องไปแย่แล้วตั้งชื่อทูเลนมากเลย
ส่ง
ลงไปก่อนดีกว่า เสียงตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้
โอ้ย ผมว่าเราต้องสร้างอย่างนี้แล้วแหละ
นะ อ่ะตอนนี้ โอ้ย
ครับผมก็มาต่อกันเลยนะฮะ
ทำไมหนูรู้สึกดีใจมากเลยที่พี่ดูเห็นเกมเนี่ยเอาแล้วยืน
มาซ้อนกันทำไมนะคุณลุง
แล้ว พวกคนลุงได้สองคนอะไรเหมือน
คุณลุงหนวดขาวของผมเป็นลุงหนวดแดง
ทำอะไรเหรอ
โอ้ยเสียวหลังจังเลย creeper อ่ะ
เมื่อกี้หนูโดน
โอ้ย
creeper ไป
<laughs>
แล้วหนูได้เนื้อหมูมาสามอัน
คุณครับดาบยังครับผม
ฮะ
ดาบเตรียมตอกก้อนกับพวกมันนะเดี๋ยวผมไปขุดไม้ก่อน
โอเค ดาบ โอเคไปขุดน้ำต่อดีกว่า อุ้ยเสียว เพราะนั้นหนูไปล่าวัวก่อนนะ
ครับผม
วัวตาย
แจ๋วครับ
หนูได้หนังเอาไปทำชุดก่อนแล้วก็เนื้อมันเอาไปทำ เนื้อวัววากิน
วากิเอ้ยวากิวครับ
วากิวเนื้อวัววากิว
<laughs> วากินนะครับผม
โอ้เหมือนไม้จะไม่พอขอไปค้าไม้ตรงนี้อีกก่อน เข้าไปอะไรกัน
ตอนนี้เราใกล้จะสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับผม
ยูมามันจะไปฟักเก โอเคกันจะ
ขอแค่ creeper ไม่มาระเบิดเราก็พอนะฮะ
ไม่เปิดแล้ว เมื่อกี้เปิดแล้วจะเป็นรูโผล่ตรงนั้นเลย
รู้
เฮ้ยเป็นกุ้ง creeper
ไหนไหน
น่
ไหน
าเขียวเขียวน่ะ
ไหน ไหนไหน อันนั้นมันหญ้าอย่าปตีซะหรอก
กูจี
งี้ไหนอะ
หนูเห็น
ไหนอะขึ้นดีกว่า
อันนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนั้นน่ะ
ขึ้นดีกว่า
ไหนบอก
ไหนวะ
ไอ้ลุงหนวด หนูเห็นมันอยู่ตรงต้นไม้ตรงนั้นนะไปช่วยกันฆ่าไหม
โอ้โห
ไม่เป็นไรหรอกแค่ฉีดเลือดมันนิดเดียวไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ครับผม
เอาละอยู่กันนะ โอเค
โอเค เดี๋ยวผมจะทำเพิงบ่าแง่นผมจะทำเดี๋ยวผมทำหลังคาให้นะ
ฮะ โอ้ย
โอ้ย
ขวางเลย
<laughs> เดี๋ยวผมต่ออันนี้ก่อน อ้าวไม้ไม่พอ แป๊บนึง โอเค ผมทำหลังคาให้เอง
อยู่ที่นี่ ถ้ามี พี่กุ้งอยู่ก็ โอเคหน้าต่าง พี่กุ้งเร็วๆเข้าอย่าไม่ซอมบี้ไปได้ขำ เร็วเข้าซอมบี้เนี่ยเดี๋ยวจะมืดแล้ว มืดแล้วโอ้ยขอลาไก่ก่อนไก่ ดีที่เราแตกค่ะ โอเคไปแล้ว
พวกคุณรีบ เอาไม้มาครับเพราะว่าตอนนี้จะมืดแล้ว
หนูมีไม้นี้อยู่12 อันอะ
แจ๋วครับ
พี่กุ้งทำตรงนี้เป็นหลังคาอีกนะ
เดี๋ยวผมทำตรงมาเงียนให้
โอเค
เพิงหมาเงียน
โอ้ยเชี่ยไม้หมด จะมีใครไปต่อยหลังไว้ว่าวะ
<laughs> ระวังนะครับเอาโต๊ะครับมาข้างบนไหมครับ เอาโต๊ะครับมาข้างบนครับตีมาข้างบนเร็ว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 มืดแล้วครับมืดแล้วครับเดี๋ยว skeleton มานะ
skeleton มายิงใส่หำหนูอ้าว
ใช่แล้ว <laughs> เร็ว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 
เร็ว
เจ้าครับ เจ้า
ไปก็โต๊ะครับนี่วะมันเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเนี้ย
แล้วกัน
โอ้ยเสีย creeper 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 เอาไป พี่กุ้งมาทางนู้น creeper
ไหนอะ
นะ
เห็นแล้ว
นะเเว้ย
เห็นแล้ว น่ากลัวมันยังไม่เห็นแล้ว
พี่กุ้งเข้าไปฆ่ามันก่อนที่มันระเบิดบ้านเลยตุ๋ย เดี๋ยวเหอะ
เอาไงดีครับ
เอากูขึ้นไปเอากูขึ้นไป เอากูขึ้นไปเอากูขึ้นไปช่วย
<laughs> ผมทำบ้านอยู่ฮะ
โอเค มาสติ๊ก
ปักไฟด้วยครับเดี๋ยวซอมบี้เกิด
ไม่มีไฟแล้วไม่มีฐาน
แล้วกัน ไม่มีทาน
แล้วกันที่หมายอีเป็ด
แล้วคืนนี้เราก็ต้องอยู่อย่างนี้ก่อนนะคุณบิ๊ก
เป็ดเด้อ ดูอย่างนี้แดงเช้าอ่ะ
ใช่ครับผม
ขึ้นมาละ
แจ๋ว เดี๋ยวผม
หนูเหลือ บล็อกไม้อยู่แค่ไม่กี่อันเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำให้ ผมจะทำบ้านผมจะทำหลังคาให้เอง
แต่ว่าหนูไม่อยู่ไอ้อันหนึ่งอ่ะ เนี่ยไอ้บล็อกไม้เนี่ย
ได้เลยช่วยผมต่อเลย
จะดูแต่ว่าหนูมีแค่เดียวนะเพราะว่าหนูงงมากๆเลยว่ามันมาไงเนี่ย
<laughs> มันคงหลุดไปครับ
ยังไม่โดนใส่หนู
ใช่ เอ้ยคืนนี้เราก็อยู่แบบนี้เหรอคุณบิ๊ก
จะอยู่ตรงแบบนี้ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเอาไม่อย่าลงอย่าลงอย่าลง โอ้โหตาแดง
นี่เขามาต่อกันเลยนะครับผม
นะ พี่กุ้งนี่ไงชุดเกาะ
ตอนนี้เราก็ได้สร้างบ้าน
มีชุดเกาะเสื้อกางเกงชุดม้า ดอกม้านะ
ตอนนี้เราก็สร้างบ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็หมวก แล้วก็รองเท้า เรื่องสั้นๆระหว่างรองเท้าก็ไหนแต่
เฮ้ยลุงหนวดบัง ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะอุดไม้ให้นะ ตรงนี้เป็นกระจกไหมครับ คุณลุงบิ๊กครับ
ฮะ
ลุงบิ๊กว่าไง
เอาไว้มองเห็น
โอเคครับครับ
พี่โก้ มองใครวะ นี่เมื่อกี้หนูเห็น creeper มันจ้องหนู แล้วมันก็หัน
มันไม่ใช่นะไอตัวอะไรนะที่มันวับวับอ่ะ มันชื่ออะไรนะ
Enderman โอ้ยซอมบี้เดี๋ยวนะซอมบี้ชาวบ้านมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวใส่ผ้าอ้อมเลยนะ
มีผ้าอ้อมด้วย บ้ากันละมั้ง
ซอมบี้บ้ามา
ประตูไว้ทางไหนเดี๋ยวครับผม
มองเลยฮะ
ประตูคุณบิ๊กติดให้หน่อยครับ
นะ
นี่ครับผม นี่เราก็สร้างบ้านพออยู่ได้นะครับผม ถ้าเช้าปุ๊บเราก็ต้องไปขุดไปหาถ่านใช่ไหมครับคุณบิ๊ก
หาทาน
เราต้องไปหาถ่านแล้ว
อย่างแรกเลยคือ ไป
เรา
ทำ
ก็ต้องไปทำไป เราก็ต้องทำให้นี่คุณบิ๊กเตา
เอา
เราต้องเอาเตามาวางเอ้า
ก้อนหินโอ้ย ก้อนหิน
ใช่แล้วเราต้องเอาหินมาพรุ่งนี้เช้าเราต้องรีบไปขุดนะครับ
ไม่ใช่ก้อนหิน เพชร
ผมไม่อยากจะลงเลยอะ
ไม่อยากลงอ่ะ
โอ้คุณดูสิคุณดูตรงนั้นสิ
ไหน
ตาแดงๆเว้ย
ไหนลงไป
นั่นน่ะตาแดงๆนะคุณเห็นไหม
มันคือแมงมุมผี
วิบ วิบวับวิบวับ
ฉันเกลียดแมงมุม
วิบวับเลยทีเดียว
กูครับในชีวิตนี้หนูฆ่าแมงมุมนะเพราะว่าหนูเกลียด มันขั้นแรกให้ยักเขียน
แสดงว่าเรามันต้องมีบ้าน NPC อยู่แถวนี้
ใช่แล้วมาเลย
ซอมบี้ NPC ถึงมาได้ใช่ไหม ลุงบิ๊ก
น่าจะเป็นห้าโกเลมทำจากเหล็กใช่ไหมแล้วแค่ครับเหล็กก็เอาฟักทองอ่ะ เอามาทำเป็นเอาจากนั้นก็พอใส่ปุ๊บ มันก็เอามาวางโกเลมก็จะคุ้มครองบ้านเรา
ใช่แล้วแต่ว่า เราก็ต้องไปขุดหาเหล็ก
พี่โกครับหนูไม่ดูช่องเรื่องนึงอ่ะเขาไปเล่นเกมไหมครับแล้วเขาเรียกพวก monster พวกนี้ว่าสัมภเวสี
สัมภเวสี
มันมีชื่อช่องว่าเฮนรี่กับโซเจอร์
<laughs> เมื่อไหร่จะเช้าครับเนี่ย
จะเช้าแล้วน่ะเห็นไหมเนี่ย พระจันทร์
นี่ครับจะเช้าแล้วนะครับผมคุณผู้ชม
ไม่กลายเป็นหมาป่ามันกลายเป็นหมาป่าอู้ เห็นเราเลย
เห็นไหมครับหมาป่าเนี่ยหมาป่าต้องโดนอะไรครับ
ฮะ
หมาป่าต้องโดนอันนี้
ว้าวว้าวว้าว
<laughs> ไป
ก่อนพี่กงก่อนนะ
เราครับ ครับผม
แมงมุมมันอยู่ตอนเช้าได้แปลว่าเราก็จะทำอะไร แปลว่าเราต้อง ยกเว้นซอมบี้เพราะว่าซอมบี้มันพอมันอยู่ตอนเช้ามันตาย โอ้ไม่โอ้ไม่
ใช่ครับ
ซอมบี้กะ แต่ถ้าเป็นซอมบี้แบบว่าอยู่ได้ทั้งตอนเช้าและตอนเช้าแล้วก็ตอนมืดโอ้โห
ใช่ครับ
ตายออกไปไหนไม่ได้อยู่แต่บ้านเมื่อหาของหาอะไรไม่ได้
ไปครับ คุณบิ๊กเตรียม เราจะลงไปหาของกัน
แต่ว่า creeper ไอ้ creeper อะ creeper มัน
creeper เราก็ต้องระวังนะคุณบิ๊ก
creeper มันนอนแสงได้แล้วมันอยู่ตอนมืดได้ อู้แพะ
คุณบิ๊ก
creeper พี่กุ้งงั้นหนูอยากเนี่ยพี่กุ้งตรงนั้นมีถ้ำ
ไหนครับ
น่ะเข้ามา ตรงแกะขาวอ่ะน่ะแกะขาวนั่นน่ะ
โอเคเราต้องลงไปที่นั่นแต่ว่า
creeper
ตอนเนี้ย
เฮ้ย creeper มาตรงนั้นน่ะอู้นู่นนู่นนู่นก็
ไปคุณบิ๊กเราควรบวกได้แล้ว
โอเค
เช้าแล้วครับเช้าแล้วครับ เช้าแล้วครับไปแล้วครับพร้อมยังครับ
โอเค
เออพร้อมแล้ว
จะลงไปทำไมเลยเสียเลือดเลยเวลาสู้มัน
พร้อมบวกแล้วนะพร้อมบวกแล้วนะพร้อมบวกแล้วนะ
ลงยากจังวะ
ปั๊บปั๊บไป มาดิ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 ให้มันระเบิดตรงนี้ไปเลยเราจะได้มีบ่อน้ำ
ไปกูลงนี้ก็ได้วะ
อ้าว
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 <laughs> ไปกันเถอะ
เวลาฆ่ามันก่อนได้ไหมมันจะได้ใหญ่แล้วเอามาทำเป็นธนู
มานี่คุณบิ๊กมาคุณบิ๊กมาคุณบิ๊กมาตีมาเลย เออมาเลยคุณบิ๊กเอา คุณบิ๊กเอา คุณบิ๊กเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเออ
ใจแมงมุม
คุณบิ๊กเก็บไว้นะ
เขาบัวเขาบัว
คุณบิ๊กมาคุณบิ๊กมาคุณบิ๊กมา
เอา
เออ เมียวลุงเมียวเออ เอ้ยเราเป็นทีมเราอะเป็นทีมเราเป็นทีม
เราได้นี้ด้วยนะ แล้วก็คือดาวอ่ะ
นะ
หมูเอาหมูมาหมูเราต้องฆ่าแกะ3 ตัว แล้วต้องใช้คนแกะ
แล้วก็ทำเตียง
ต้องใช้คนแกะ
นี่ไงถ้าเรา
ต้องแกะ
เลี้ยงมันไว้ก่อนให้มันมีลูกแล้วแต่เราอะไปลงดันเจียนกัน นี่เก็บไว้ก่อนก็ได้
พอมีลูกปุ๊บพอ
โอ้ยทานคุณบิ๊ก คุณบิ๊กมาเร็ว
ทำบันไดก่อนเดี๋ยวเผื่อขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
โอเคคุณบิ๊กเดี๋ยวผมคนคุณหินนะคุณ
เดี๋ยวนะ ไปกู้หนูลืมค้าไปนี่มา
เอาคุณบิ๊กไม่ครับมาคุณบิ๊กกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้เลย
อีเป็ดเอ้ย โอ้ยเหี้ยจะมีใครไปตุยตูดข้างหลังไหม
คุณ ผมสิเสียวกว่า ผมอยู่ในที่มืด
ไปกุ้งไปเอาถ่านก็เอาไม้สติ๊กมาทำครับ โอเคก่อนนะ ไม่มีไม้พอไปตัดไม้อีกโอ้ย ลำบากชั้นสอง
<laughs> ใจเย็นครับ ใจเย็นครับคุณบิ๊ก
ถ้ามีใครมาข้างหลังก็เลิกบด เหนื่อยพอแล้วนะ
ผมว่าเราต้องทำดันเจียนตรงบ้านของเรานะ
จะได้ไม้มาแล้ว
ผมว่าเราต้องขุด
เดี๋ยวหนูมาช่วยแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปนี่ก่อน
คุณบิ๊กตรงนี้ก็มีทาน นี่อยู่บ้านข้างล่างบ้านเราเนี่ย
เหรอ เหรอ
ผมขุด
เอาเลย
dungeon ไว้ คุณบิ๊กรีบมานะครับผมต้องการกำลังสนับสนุนนะ
มาแล้ว ลงมา
ผมว่าตรงนี้ทำเป็นห้องใต้ดินได้เลยนะคุณบิ๊กเอาไว้เก็บของครับผม
ให้คุณดู ผมค้าภาษามัน
แจ๋ว คุณบิ๊กลงมาหาผมได้นะ
อยู่ไหนวะอยู่นี่
อยู่หลังใต้บันไดเลย คุณบิ๊กรีบขุดเลยนะครับแล้วก็เอาของไปครับกันเดี๋ยวผมเอาของไปครับแป๊บนึง
พี่กุ้งครับ
ครับผม
ครับไอ้นี่มันสองอันเลยนะ ที่ขุดหินสองอันอะ อีกอันหนึ่งให้หนูอีกอันหนึ่งให้พี่กุ้ง โอเค
ได้ครับ
เมื่อไหร่มีลูกค้ามันกันเหรอเนี่ย
มาครับคุณบิ๊กเตรียม
พี่กุ้งทำเตาเผายัง
รับของผม
เตาเผา
ยังไม่ทำเนี่ยที่ขุดหินของ ลุงบิ๊ก เดี๋ยวผมทำเตา
อะไรเนี่ย
นี่ครับเตา เอาวางไว้ตรงไหนดีครับ คุณบิ๊ก
ตรงนี้
คุณบิ๊ก
ตรงนี้
คุณบิ๊ก
ตรงนี้
จัดการเลยครับผม แจ๋วครับตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วอ่ะเราต้องเผาอาหารไว้นะ
ไอ้กุ้งหนูบอกว่าขุดหินที่ขุด เนี่ยที่ขุดหินแบบมันเป็นหินอะ
นี่ไงครับ อยู่กับตัวคุณ เอ้า ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
อ้าวอยู่กับผมนี่ว่าโอ้ผมขอโทษโอ้
เอาไว้
<laughs> โอเค ได้ยัง
โอเค
ไปครับ
จะได้ขุดหินเร็วกว่าเดิม
ก่ อนจะมืดโอ้ประตูติดประตูติดประตู ติดประตู
ไป
ติดประตูอ่ะ
โอเค ลาลาลา
โอ้ยผมตกอีกแล้ว <laughs> ไปเถอะ
ว่าต้องกว่าจังวะ
มาครับผมขุดกันต่อ
ฉันหนูขุดถ่านเอาไปทำไฟก็เอาไว้ทำพวกย่างเนื้อกันนะ
นี่ครับ
ไปเดี๋ยวช่วย กูช่วยยัง
เดี๋ยวเราขุดหินกันไปเรื่อยๆครับ เราตรงนี้ทำเป็นห้องโถงไว้เก็บกล่องก็ได้นะ
อ่ะ
เราจะฟาร์มกัน
นี่เพื่อเก็บของไม่หมดเหลียวนี่
มาแล้วครับคุณบิ๊ก
ทุกคนครับ สามารถโกงได้ไหม
ได้ครับ
โกงโดยที่ให้เปลี่ยนโหมดให้กลายเป็นโหมดแบบว่าสามารถที่มันสามารถบินได้อะดังนั้นเรานั้นก็ไปเอา ไปเอาไอ้นี่มาเดี๋ยววะ
นี่ผมได้ไฟแช็กแล้ว
นะ
นี่ผมได้หินนี้ละเดี๋ยวผมเอาไปทำไฟแช็กเอง ไปเถอะไปเราไปขุดไม้กันบ้าง คุณตอนนี้ คุณเริ่มหิวบ้างหรือยังผมเริ่มหิวแล้ว
ยังเลยนั่นเนี่ยหนูไปยังเฮือนเนื้อ ให้นะ
ได้
ไอ้เกียน กูไปใส่อันนี้
มาครับผม
พี่คุณเอาอะไรมีไก่แล้วก็เนื้อวัว
วันนี้ขอเมนูไก่ครับมื้อแรกของวัน
โอเค นี้ก็เป็น
โอ้ ที่ ขวานผมแตก
ว้าวตายไปแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ตายไปแล้ว วิ่งโอ้ยเหี้ย
ขอบคุณครับ
หยุดนิ่ง
เดี๋ยวครับผม ขอบคุณครับ
โอเคกินเลย
เดี๋ยวผมไปครับของก่อน
โอเค พี่กุ้งดูดิ นี่คือร่องรอยที่หนูนั้นนี่มา ดู
ทำไมครับผม
เนี่ย อยู่เนี่ย เห็นชื่อไหมเนี่ย
เห็นแล้ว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 แป๊บนึงผม
มานี่เลย
มาทางลงก่อน
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย หนูโดนระเบิด creeper แตก
อ๋อ
ในที่จริงหนูไม่ได้ตายนะหนูแค่นี้เฉยๆบาดเจ็บ
คุณบาดเจ็บนี่
ขวานนะ
ปลูกต้นไม้ก่อนไว้ใกล้ๆบ้านเราจะได้มาไอ้นี่ใกล้ๆบ้านคุณมีต้นโอ๊กไหมมาปลูกเร็ว มาปลูกเลยมาปลูก
ว้าวเห็ดดัก ดูก่อนมีต้นโอ๊กไหมไม่มีไม่มี ทำอะไรไปก่อน
ผมกำลังดูทางตรงนี้อยู่ผมว่าจะทำเป็นบ้าน จะทำเป็นทางออกมา
ขวานแต่แตกอะขวานอะ
จะแตกแล้วล่อ
ขอทำอันไหนก่อนนี่คือ วัตกรรมใหม่ ดาบ หิน เยอะ ลูกหนูมีนี่นะ
ไหนครับ
เนี่ยมีบันไดหินแล้วก็ที่นี้หิน
เฮ้ย รั้ว แล้วต้องขุดหินมาเยอะเพราะเราต้องใช้ไม้ด้วย นี่ผมนำทางออกมาดีไหม
ฮะ ดี
เราต้องทำบ้านให้มันใหญ่ๆหน่อยเนาะ เฉียวเลย
ไปตัดไม้ก่อน ลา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  ทำไมตรงแถวนี้มีแต่ต้นนี้วะ ต้นสี สีน้ำตาลเข้มอ่ะ
โอ้ผมค้าง
ฮะ
ช่วยด้วย ผมค้าง
ไปไหน ไปไหน ไปไหนรอด้วยที่มัน
นี่เลยครับบ้านเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่ายังเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ